สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำลาบเห็ดเข็มทองกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลี่เห็ดเข็มทองนะคะ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นต้นหอมค่ะ ตัดส่วนโคนทิ้งไปค่ะ แล้วก็ซอยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาซอยผักชีฝรั่งค่ะ เดี๋ยวตัดโคนทิ้งไปค่ะ แล้วก็ซอยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาหั่นหอมแดงค่ะ หั่นครึ่งนะคะเป็นสี่ส่วนค่ะ แล้วก็แยกเขาเป็นกลีบๆค่ะ เดี๋ยวหั่นอีกครึ่งหนึ่งค่ะ เราก็ตั้งน้ำนะคะ ให้เขาพอร้อนก็พอค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดเข็มทองนะคะ ลงไปลวกค่ะ ลวกเขาเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็ใช้น้ำอันเดิมนะคะมาต้มหมูสับค่ะ หมูสับเขาก็สุกแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นมาใส่รวมกันกับเห็ดเข็มทองเลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาประกอบร่างของลาบของเรากันค่ะ ใส่ผักนะคะก็จะมีหอมแขกค่ะ ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะ ค่ะสำหรับลาบเห็ดเข็มทองนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ